ดีค่ะ หลังจากที่เรากลับมาจากการพักผ่อนที่พัทยาเนาะ ก็กลับมาเจอมาใช้ชีวิตจริงค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาดูสภาพสวนค่ะ ก่อนวันเดียวที่แม่ตุ๊กกลับมาก็เจอฝนตกนะคะ ฝนตกนิดหน่อยแต่ว่าลมแรงค่ะ เดี๋ยวมากลับให้ดูนะคะกล้วยที่สวนซึ่งมันสภาพหน้าแล้งมันก็จะไม่สมบูรณ์อยู่แล้วเนาะ เวลาโดนลมโดนอะไรเงี้ยพัดมันก็จะโยกโคนง่ายๆ หักค่ะนะคะหักแล้วเราไปดูต้นอื่นๆมาเป็นไงเนาะ เราก็จะเดินทะลุไปเลยค่ะ สวนแม่ตุ๊กก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆหน้าแล้งอะค่ะนะคะ นี่ค่ะก็เอ็น เลยนะคะ พากันเอ็นแล้วก่อนหน้านี้ก็หักไปเยอะค่ะหักไปแม่ตุ๊กก็ตัดไปเป็นกล้วยตากบ้างแบ่งไปให้คนอื่นบ้างนะคะเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะ นะ กล้วยไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะช่วงหน้าแล้งเพื่อนๆค่ะนู่นค่ะ นะคะเดี๋ยวคงต้องเอาออกนะคะ เอาออกไปจากตรงนี้นะคะ นี่ค่ะไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะแล้วก็จะมี อันใหม่เกิดขึ้น สองเครือนะอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ตรงนี้เนาะ นะคะอันนี้ก็น่าจะสมบูรณ์เดี๋ยวก็ถึงหน้าฝนแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องให้น้ำไปเนาะรอให้ฝนตกเดี๋ยวเขาก็จะดีขึ้นเราพาเพื่อนๆเดินอ้อมนะคะพริกด้านนี้ก็ นี่ค่ะ นะ ฝนโรยมาบ้างแม่ตุ๊กก็ว่าจะให้เขาขาดน้ำสักพักหนึ่งแล้วแม่ตุ๊กก็จะให้น้ำเขาเพื่อให้เขาพุ่งขึ้นเนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโหระพาที่เราปล่อยให้เขาแก่ต้นเนาะเพื่อนๆเพราะว่าหน้าแล้งมาเราให้น้ำไม่ไหวจริงๆค่ะนะคะตอนแรกว่าจะดูแลเอาแต่ว่ามันเอาไม่ไหวอะไรที่เอาไม่ไหวเราก็ต้องปล่อยค่ะ นะคะนี่ค่ะ นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่ที่ หลังบ้านมันก็เริ่มที่จะแห้ง มันไม่มีฝนตกแม่ตุ๊กก็เผื่อไว้ให้ฝนตกนะคะไม่สูบน้ำใส่นะคะอันนี้ก็แม่ตุ๊กก็จะพยายามมาทำทุกวันช่วงเย็นเนาะมาเอาจอกแหนขึ้นนะคะเอามาตากให้แห้งพอแห้งเสร็จเขาก็จะเป็นปุ๋ยพืชสดให้เราค่ะนะคะ อันนี้ก็นี่ค่ะบาง นี่ก็สักพักสัก เดือนกว่าๆแล้วแม่ตุ๊กเอาขึ้นมานะคะเอามากองไว้เห็นไหมคะพอกองไว้เนี่ยมันก็จะแห้งไปนะคะย่อยสลายไปผุไป นะคะเดี๋ยวแม่ตุ๊กก็จะเอาขึ้นมาตามโคนต้นของ อันนี้ก็คือ นี่ค่ะ มะพร้าวน้ำหอมนะคะซึ่งมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยแม่ตุ๊กเอามาปลูกตั้งแต่ทำบ้านค่ะไม่ค่อยงามนะคะ เป็นที่ดินด้วยค่ะ นะคะ เป็นที่ดินด้วยอันนี้แม่ตุ๊กก็ เขี่ยขึ้นมาก่อนที่จะไปพักผ่อนเนาะ ทำมาได้นิดนึง เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะเริ่มทำใหม่ค่ะ เขี่ยขึ้นวันละนิดละหน่อยวันละนิดละหน่อยเอาขึ้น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 เนาะ ทีละข้างนะให้ไปเป็นปุ๋ยของเราไป นะอย่างเงี้ยค่ะถ้าตากไว้3 วันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ 3-4 วัน นะคะ เดี๋ยวไปดูฝรั่งเป็นยังไงบ้าง เราไปเราไม่ได้ให้น้ำแล้วฝนก็ไม่ตกตกเมื่อก่อนที่แม่ตุ๊กมานี่เอง นะคะ ดูฝรั่ง ฝรั่งก็สงสัยแม่ให้น้ำค่ะแม่ให้น้ำแน่เลยเขาก็เลยชุ่มชื้นเพื่อนๆมาดูฝรั่งแม่ตุ๊กนะ ฝรั่งแม่ตุ๊กก็ต้องมาไล่ห่อทีหลังค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆนะคะ ไล่ห่อทีหลังละ นะรุ่นนี้ห่อได้กำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าเราปล่อยไว้นะคะ แมลงวันทองค่ะ มีโอกาสเข้าทำลายนะคะ ถ้าเราอยากกินอยาก จำหน่ายลูกผลเขาบ้างเนาะ อย่างนี้ค่ะก่อนที่เราจะห่อนะเพื่อนๆนะก็คืออย่างนี้ค่ะ เอาตรงนี้เขาออกนะ เพื่อลดการหลบซ่อนของแมลงเนาะ นะคะซึ่งเราก็ปลูกแบบอินทรีย์เนาะ มันก็เลยต้องดูแลรักษาดีๆ นะคะ นี่ต้นนี้เห็นไหมคะต้นนี้ก็ยังห่อไม่หมดนะคะเพื่อนๆยังห่อไม่หมดเลยนะเราจะเห็นได้เลยค่ะเห็นด้วยตาเปล่าเลยค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนี่ยค่ะรุ่นนี้ก็เริ่มห่อต้องห่อแล้วค่ะนะคะแล้วถามว่าหลังจากที่ห่อแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะมียอดมีดอกไหมมีค่ะเดี๋ยวเขาก็มีมาเห็นไหมคะเขาแตกยอดให้แม่ตุ๊กแล้วค่ะนะคะ นี่เห็นไหมคะ แตกยอด เมื่อเขามีการแตกยอดใหม่แม่ตุ๊กโน้มลงมานะคะ เมื่อเขามีการแตกยอดใหม่เดี๋ยวเขาก็มีดอกให้แม่ตุ๊กแล้วค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ไอ้ตรงนี้เขาติดลูกแล้วเขาก็ร่วงไปพอร่วงไปเขามีโอกาสที่จะมีลูกใหม่ๆขึ้นมานะคะเพื่อนๆนี่นะ คะ ทำไปเรื่อยๆค่ะแม่ตุ๊กไม่รู้จะทำอะไรนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามาอยู่บ้านนอกเราอะแม่ตุ๊กทำอะไรทุกอย่างหมดเองนะ สมัยก่อนนะแม่ตุ๊กมีเครื่องตัดหญ้านะเพื่อนๆแม่ตุ๊กก็ต้องมานั่งตัดเองค่ะ เครื่องตัดหญ้าเพราะสามีเขาเป็นต่างชาติแล้วเขาไม่เคยใช้เครื่องตัดหญ้าเนาะ เราเองถามว่าเราเคยมาตัดไหมมันต้องเป็นหมดเกือบทุกอย่างอะค่ะ เพราะเราเคยสัมผัสเราเคยเห็นเขาตัดคิดว่ามันง่ายมันก็คงจะทำง่ายกว่าสามีทำอะค่ะ นะนี่ค่ะ ทำเองหมดเกือบทุกอย่างค่ะเพื่อนๆอะไรที่มันยากเกินไปมันทำไม่ได้สำหรับเราเราก็จ้างเขาเอา ทำเท่าที่เราทำไหวอะค่ะ ต่อไปเนี้ยนะคะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆไปดูต้นทุเรียนนะคะต้นทุเรียนของแม่ตุ๊กนี่ก็ อันนี้ยายสีข้าวนะเอาข้าวแกลบมา โรยไว้นะคะ สีข้าว นะก็มีผักสวนครัวเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะดูพริกของแม่ตุ๊กสิคะ พริกอย่างงามเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ มาจากพัทยาก็ต้องรีบกลับมาดูผักเลย เห็นแล้วเราชื่นใจนะคะเห็นแล้วเรามีความสุข เนาะเราก็ทำในสิ่งที่เรามีความสุขต่อไปแล้วกันนะคะส่วนความทุกข์เดี๋ยวค่อยมา เล่าสู่กันฟังแล้วก็ อะไรที่เป็นประโยชน์แม่ตุ๊กก็จะพยายามหามาให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะนะอันนี้ก็คือคลองไส้ไก่ที่แม่ตุ๊กได้ ใช้พื้นที่จากคลองไส้ไก่นะคะ มาทำประโยชน์นั่นก็คือปลูกผักสวนครัว หลังจากเราปลูกกินแล้วมันก็ต้องเหลือไว้เผื่อขายนะคะ ถ้าเราจะทำเผื่อกินมันก็ได้แค่กินนะคะ ถ้าทำเพิ่มสักนิดมันก็ได้เพิ่มอะไรให้เราสักหน่อยถึงมันไม่ได้ เงินเยอะแต่ว่าสิ่งที่เราได้ก็คือบำบัดค่ะบำบัด จิตใจเราด้วย นะคะ บำบัดเรื่องจิตใจได้เยอะเลยค่ะการเกษตรนะคะ ไม่ได้หมกมุ่นเกี่ยวกับการคิดหนักนะคะ นี่ค่ะมาดูค่ะ อันนี้เป็นพริกเศรษฐีนะคะพริกเศรษฐี นี่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวรอให้เขาออกเหลืองๆสีส้มๆหนูจะพาไปดูนะคะ ออกเหลืองๆสีส้มๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ นะคะแม่ตุ๊กก็จะพามาเก็บกัน แต่ตอนนี้เขายังขาวอยู่ช่วงก่อนหน้านี้แม่ตุ๊กเก็บไปละเพื่อนเห็นไหมคะตรงนั้นค่ะ นี่นะคะไข่สูงมากเลยนะคะแต่ว่ามันไม่ค่อยได้บำรุงแล้วมันไม่ค่อยได้น้ำมันแห้งเร็วหน้าแล้งมาแห้งเร็วมากเลยเขาเพิ่งมาได้รับน้ำฝนไม่กี่เท่าไหร่เองแล้วเขาก็พุ่งขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ฝรั่งกิมจูแตกยอด ได้เยอะเลยค่ะแล้วก็ ทยอยมีผลให้แม่ตุ๊กนะ ต้นที่ยังไม่ออกผลที่ยังไม่ได้ห่อก็มีนะคะอันนี้ก็คือแม่ตุ๊กตัดแต่งแล้วเขาเกิดยอดทีหลังเนาะ นะคะก็มีเริ่มที่จะมีดอกให้แม่ตุ๊กเห็นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นะ พืชผักผลไม้อะไรปลูกได้ก็ปลูก เหลือจากการกินก็ขายปลูกเผื่อที่จะขายด้วยอะค่ะเห็นไหมคะเขามีดอกให้แม่ตุ๊กแล้วค่ะนี่เห็นคะ ต้นนี้เขียวชอุ่มเลยค่ะ น่าจะมีผลอย่างดีเลยทำไมใบลวกงี้ล่ะ นะคะ นี่ค่ะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะแม่ตุ๊กก็มาจากการพักผ่อนก็ต้องวิ่งมาดูผักก่อนเลย บำบัดจิตใจเราเดี๋ยวไปดูนี่ค่ะต้นทุเรียนของแม่ตุ๊กนะคะที่ปลูกไว้ประมาณ เข้าปีที่2นะคะนี่ค่ะ คุณแม่ก็ให้น้ำด้วยนะคะแม่ตุ๊ก ไม่ได้อยู่นะคะ4วัน3คืน4วันแม่เขาก็ให้น้ำทุเรียนด้วยนะคะซึ่งทุเรียนเนี่ยได้ปุ๋ยเยอะมากได้ปุ๋ยดีมากนะคะนี่ค่ะต้นเอ็นหาแสงเลยนะคะ ขอให้ได้กินแล้วกัน2ต้นนี้ก็พอกินสำหรับ ครอบครัวใหญ่ๆของเราแล้วรวมกับครอบครัวบ้านยายด้วยแหละนะคะ นี่ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมขอบคุณค่ะ